ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมติดตามงานปรับภูมิทัศน์โครงการน้ำบาดาลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกาญจนบุรี นายจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ติดตามงานปรับภูมิทัศน์โครงการสำรวจศึกษาและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลระดับลึกในสภาพพื้นที่หินแปรที่ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นหนึ่งใน 15 โครงการจัดหาน้ำบาดาลแก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรที่ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำอุปโภคและน้ำเพื่อการเกษตรซึ่งขณะนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้เร่งดำเนินการเพื่อเตรียมความพร้อมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปิดโครงการในปี 2565 โดยมีนายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนายกุศลโชติรัตน์รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลผู้บริหารของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับพร้อมรายงานการบริหารจัดการน้ำบาดาลในพื้นที่ความก้าวหน้าการดำเนินงานปรับภูมิทัศน์ของพื้นที่ถนนรอบโครงการและการจัดทำแปลงเกษตรสาธิตอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นชื่อว่าเป็นอีสานภาคกลางโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลหนองฝ้ายประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นเวลาหลายสิบปีเนื่องจากสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขาและเป็นพื้นที่เงาฝนไม่มีแม่น้ำไหลผ่านคลองธรรมชาติก็จะมีน้ำเฉพาะช่วงฤดูฝนไม่มีน้ำในช่วงหน้าแล้งเมื่อฝนตกน้ำไหลผ่านไปที่ซึ่งลุ่มกว่าในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีและไม่มีระบบชลประทานทำให้มีสภาพพื้นที่แห้งแล้งขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและน้ำสำหรับการเกษตรในช่วงหน้าแล้งปี 2562 ถึง 2563 หลายหมู่บ้านในตำบลหนองฝ้ายประสบภัยรุนแรงติดต่อกันเป็นเวลานานถึง 8 เดือนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำจำเป็นต้องจ้างรถบรรทุกน้ำเที่ยวละ 150 บาทถึง 200 บาทต่อน้ำ 1,000 ถึง 2,000 ลิตรคิดเป็นรายจ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือน 2,000 บาทต่อเดือนหรือคิดเป็นรายจ่ายในช่วงหน้าแล้งกว่า 4 ล้านบาทต่อหมู่บ้านนายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเปิดเผยว่าจากการที่นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มอบหมายให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลดำเนินการสำรวจหาศักยภาพของแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาภัยแล้งและการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนโดยเน้นพื้นที่เป้าหมายส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นที่ขาดแคลนน้ำหรือไม่มีศักยภาพจำเป็นจะต้องเจาะบ่อน้ำบาดาลขนาดใหญ่ในพื้นที่อื่นที่มีศักยภาพน้ำมากกว่า ส่งผ่านระบบท่อกระจายน้ำระยะไกลไปให้บริการแก่พื้นที่น้ำน้อยหรือมีคุณภาพน้ำบาดาลไม่เหมาะสมโดยทุกพื้นที่ที่ดำเนินการได้มีการประชาคมร่วมกับท้องถิ่นเรียบร้อยแล้วและขณะนี้โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ทั้ง 15 โครงการได้ดำเนินการเจาะบ่อน้ำบาดาลและก่อสร้างหอถังเก็บน้ำขนาดใหญ่แล้วเสร็จ 6 โครงการอยู่ระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบเท่านั้นโดยในส่วนของพื้นที่บ้านปากชัดหนองบัวหมู่ที่ 2 ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีได้เปิดให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้น้ำอุปโภคบริโภคแล้วซึ่งปริมาณน้ำบาดาลจากบ่อผลิตมีจำนวน 8 บ่อความลึกเฉลี่ย 200 เมตรให้ปริมาณน้ำเฉลี่ยรวม 1,700,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปีคุณภาพน้ำได้มาตรฐานน้ำบาดาลที่ใช้บริโภคได้มีจำนวนประชากรที่ได้รับประโยชน์รวม 9 หมู่บ้านหรือเกือบ 6,000 คนและมีพื้นที่เกษตรกรรมได้รับประโยชน์ 3,000 ไร่